ในคลิปนี้นะครับแอปจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับวิธีการคำนวณหาโปรตีนที่เหมาะสม สำหรับผู้ป่วยโรคไต เพราะว่ามีผู้ป่วยโรคไตหลายท่านนะครับ ยังเข้าใจผิดอยู่ว่าเวลาที่ไปคำนวณหาโปรตีนกินต่อวันเนี่ย ใช้น้ำหนักตัวดิบคือใช้น้ำหนักตัวที่ณปัจจุบันน่ะเอาไปคำนวณหาโปรตีนทีนี้มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าทำไมเวลาคุมอาหารคุมโปรตีนแล้วยังไม่ได้ผลค่า บี ยู เอ็น ก็ยังเพิ่มสูงขึ้นอยู่ดี เราจะไม่ใช้น้ำหนักตัวณปัจจุบันของเราเอาไปคำนวณหาเราต้องหาน้ำหนักตัวที่เหมาะสมก่อนนะครับดูฝั่งซ้ายก่อนนะ ดูตามแอปนะเป็นฝั่งซ้ายก่อนเป็นสูตรคำนวณหาน้ำหนักตัวที่เหมาะสมนะครับเพศชายส่วนสูงลบหนึ่งร้อยเพศหญิงใช้ส่วนสูงลบหนึ่งร้อยห้าดูหัวข้อถัดมานะครับฝั่งซ้ายอยู่นะคืออันนี้ครับตารางบอกโปรตีนที่ผู้ป่วยไตเสื่อมแต่ละระยะทานได้นะครับใครที่อยู่ระยะที่สี่ที่ห้า จะใช้น้ำหนักตัวที่เหมาะสมคูณด้วย ศูนย์จุดหก ใครที่อยู่ในระยะที่สามใช้น้ำหนักตัวคูณด้วย ศูนย์จุดหก หรือ ศูนย์จุดแปด ส่วนใครที่อยู่ระยะที่หนึ่งที่สองก็คูณด้วยที่ ศูนย์จุดแปด หรือ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับมาดูฝั่งขวามือนะตัวอย่างการคำนวณเดี๋ยวแอปยกตัวอย่างเลยนะเป็นเคสตัวอย่างเป็นผู้ป่วยไตระยะที่สี่ เพศชายสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร น้ำหนักตัวที่เหมาะสมก็คือใช้ส่วนสูง ลบด้วยหนึ่งร้อยผู้ป่วยท่านนี้เป็นเพศชายนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเราก็เอาหนึ่งร้อยหกสิบห้าลบด้วยหนึ่งร้อย ก็จะเท่ากับหกสิบห้ากิโลกรัมนี่คือน้ำหนักตัวที่เหมาะสมเสร็จแล้วหัวข้อที่สองฝั่งขวามือนะครับต่อลงมาเลยนะ การหาโปรตีนที่เหมาะสมที่ควรทานต่อวันเราใช้น้ำหนักตัวหกสิบห้ากิโลกรัมเห็นไหมครับ คูณด้วย ศูนย์จุดหก เท่ากับเท่ากับสามสิบเก้ากรัมที่ผู้ชายท่านนี้นะครับเป็นผู้ป่วยไตระยะที่สี่ ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าลบหนึ่งร้อยได้น้ำหนักตัวที่เหมาะสมคือหกสิบห้ากิโลกรัม เอามาคูณด้วย ศูนย์จุดหก พี่ท่านนี้จะทานโปรตีนทั้งวันได้สามสิบเก้ากรัมต่อวันคือทั้งวันเนี่ยทานได้ไม่เกินนี้นะครับถ้าเรากินแบบนี้เราคำนวณออกมาแบบนี้นะครับจะทำให้โปรตีนที่ทานต่อวันเนี่ยไม่เกินทำให้การควบคุมค่า บี ยู เอ็น ของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับทำให้ค่ามันลดลงยังไงลองทำดูนะครับท่านใดที่เข้ามาฟังคลิปนี้ ลองคำนวณดูแล้วส่งมาให้แอปช่วยดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับว่าคำนวณตรงกันไหมถูกต้องตามกันไหมนะครับคลิปนี้ดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของแอปไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆเอาไว้ดูแลตัวเองก่อนใครครับ